เข้าพรรษาแล้วนะเข้าพรรษาก็ ประพฤติปฏิบัติเหมือนเดิมแต่ว่าช่วงเข้าพรรษานี่ มี ไม่ให้ออกไปไหนเท่านั้นนะ ให้จำพรรษาภาวนา ไม่ได้ออกไปท่องเที่ยวหรือเดินไปไหนถ้าไม่มีกิจจำเป็น นะแต่ถ้ามีกิจจำเป็นก็ไปได้นะ มีเหตุจำเป็นไว้นะ เรื่อง นะแต่ถ้าไม่มีกิจก็เขาไม่ให้ไปนอนที่อื่นนะช่วงเข้าพรรษาเนี่ยให้จำวัดอยู่ที่วัดที่เรา ภาวนาจะจำวัดอยู่ที่สถานที่แต่ละ องค์แต่ละท่านภาวนาไว้ นะ ก็เลยนะมันก็เลยเป็นว่าเข้าพรรษานะก็มีข้อประพฤติปฏิบัติเพิ่มมานะ พุทธศาสนา นะช่วงนี้ก็ ดังหน่อยนะมีเรื่องราวมากมาย พุทธศาสนาก็แปลว่า พุทธศาสนาพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นนะ ศาสนาแปลว่าคำสอนนะคำสอนของพระพุทธเจ้าเจ้าของนิพพานไปแล้ว ศาสนาก็คือคำสอนนะแล้วแต่ศาสนาไหนก็มีคำสอนของศาสนานั้น พุทธะผู้ตื่น ผู้ตื่น ตื่นจากความไม่รู้นะแค่นั้นนะ ก็มีคำสอน สอนให้เรา มีสติ มีปัญญาคิดเป็นนะคิดเป็นไปตามคิดไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อจะทำให้ชีวิตเรา ไม่ลำบาก ทั้งกายทั้งใจเราไม่ลำบาก นั่นคือคำว่าพุทธศาสนา มันอยู่ที่คำสอนนี้ไม่เคยเสื่อมนะ คือคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่เคยเสื่อม แต่เสื่อมกับคนที่ทำไม่ได้ ก็จะเสื่อมเฉพาะบุคคลนะไม่ได้เสื่อม จาก คำสอนนี้ไม่ได้เสื่อมนะเหมือนเรา อ่านหนังสือแล้วเราทำได้นะเราก็ จะเป็นผู้เจริญ เจริญด้วยปัญญา ปัญญาคิดเป็นทำเป็นมีสตินะ พูดเป็นนะ จิตใจก็เป็นนะดีนะคำสอนของพระพุทธศาสนานั้น สอนลงลึก นะลึกที่ใจ นะ เมื่อก่อนเรานี่ รู้แต่ตื้นๆนะ วิชาที่เรารู้เนี่ย ตื้น แต่พระพุทธศาสนานี่สอนลึก สอนลึกไปถึงใจ นะ ที่ไกลมองไม่เห็น พระพุทธศาสนาก็เลยสอนลึกขนาดนั้นถึงจิตถึงใจ นะ ถ้าเราทำได้ นะ มันก็ไม่มีเสื่อม นะเราก็จะได้ ประโยชน์กับการที่เรา ทำตาม คำสอน เราเป็นผู้ได้ประโยชน์นะ อันนั้น เมื่อเรา อ่านคำสอนนะหรือเรียน คำสอนตำราหนังสือที่เขาสอนไว้นะบอกไว้ให้เรามาทำ ให้เรามาทำ ถ้าเราทำได้นี่ เราก็จะเกาะติด คือเราก็จะมีความเจริญต่อตัวเรา ต่อจิตใจของเรานะ ทำให้เราไปประพฤติดีทำดีไปดีนะไปตามคำสอนนั่นนะ นั่นคือศาสนาเป็นคำสอนนะไม่ใช่ตัวบุคคล นะ ไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งจะ เราจะตามใครก็ไม่ได้นะ จะตามก็คำสอนนั่นแหละนะ นี่บางคนชอบยึดติดตัวบุคคล นะบางคนก็สอนไปไหนก็ไม่รู้นะ บางคนก็สอนดีสอนถูก แต่ทำไม่ได้นั่น พอทำไม่ได้ก็ว่า คำสอนเสื่อมที่จริงคำสอนไม่ได้เสื่อมศาสนาไม่เคยเสื่อม เห็นไหมถ้าศาสนาคริสต์ก็สอนแบบคริสต์นะ ศาสนาอิสลามก็สอนแบบอิสลามนะศาสนาคือคำสอนของ ผู้เป็นเจ้าของนะไปพระเจ้านะ ศาสนาพราหมณ์ก็มี คำสอนของพราหมณ์ประพฤติปฏิบัตินะ แต่พระเจ้าเขาก็ เรามองไม่เห็นนะคนที่ปฏิบัติตามแล้วแต่เราจะ เชื่อนับถือปฏิบัติตามศาสนาไหนนะเราก็เลือกเอา เลือก เราก็คิดเอา ว่าในสอนให้เราเป็นคนดีเราก็ทำ บางคนเราเกิด ศาสนา หนึ่งแต่ไปทำอีกศาสนาหนึ่งไปทำตาม ศาสนาพุทธ แต่ก็ไม่ทำตามศาสนาพุทธนะ ก็เลยไม่รู้จักศาสนา นะก็เลยไม่รู้จักศาสนาก็จะ บางคนเรียนหนังสืออ่านจำได้หมด แต่ไม่ได้เอามาสอนใจนะ ใจมันลึกกว่า คำพูด นะ มันลึกกว่าความรู้ แต่ความรู้ที่รู้ก็เอามาสอนใจเรา ว่าอันนี้ไม่ดีเราอย่าไปทำนะ เราต้องห้ามใจให้ได้ นั่น ห้ามใจได้ก็มันก็จะไม่ทำ มันก็จะทำตามคำสอนเนี่ยเหมือนพ่อแม่สอนลูกนี่ พ่อแม่สอนอย่าทำอย่างนั้น แต่ลูกก็ทำตามไม่ได้นี่ก็เหมือนคำสอนของศาสนานั่นแหละ สอนอย่างนี้ แต่เราก็ทำตามไม่ได้ นั่น คนที่เสื่อมก็คือตัวเรา ไม่ได้ศาสนาหรือคำสอนเสื่อม เพราะเราทำไม่ได้ นะ ในคำสอน ตั้งแต่ มากี่ปีกี่ปศ มันก็ยังเป็นคำสอนเดิม แต่คนที่จะทำได้ต่างหาก บางทีเรารู้แต่เราบังคับจิตใจไม่ได้ นะจิตใจ มันเกิด อยากได้ นะอยากได้ มันอยากได้จากใจนะมันไม่ใช่อยากได้จากตา ตามันไม่อยากหรอกแต่ตานี่มันเป็นแค่ มอง เห็น ถ้าใจนี่ มันตัดได้ นะมันก็ไม่ไปตามตา เพราะใจมันก็จะไม่ อยากนะใน คำสอนของศาสนา นะ อย่างฆราวาสเขาก็ทำได้นะตามฆราวาสอย่างพระสงฆ์ก็ มีข้อบังคับเยอะนะทำได้ยากกว่าฆราวาส นะยิ่งเป็นพระนี่ นะจะ ที่เขาห้ามไว้ก็ต้องทำไม่ได้นะ มันก็เลยยากกว่าฆราวาส นะเป็นพระ มีข้อห้ามเยอะ นะเพราะว่า จะมาทำจะมาพูดจะมาเผยแผ่จะมาเล่าเรื่องคำสอน นะแต่ตัวเองก็ต้องฝึกก่อน นะ ฝึกใจนะ ฝึกใจก่อนด้วยตัวเองก่อนที่จะไปเป็นครูเป็นอาจารย์นะก็บอกว่านะไปเป็นครูไปเป็นอาจารย์ก็คือต้องเรียน ให้รู้แล้วก็ปฏิบัติให้ได้ทำให้ได้ที่ใจด้วยนะ นี่มัน เพราะว่ามันไม่ใช่วิชาการอย่างเดียวนะคำสอนของศาสนามันไม่ใช่แค่ตัวหนังสือ แต่มันคือการปฏิบัติ มันคือจิตใจ นะที่มันสอนลึก ที่คนทั่วไปทำได้ยากนะถึงจะไปเป็นอาจารย์สอนเรื่องศาสนานี่นะ อย่างศาสนาพุทธ สอนให้ มีสติปัญญารู้ทันกิเลส นะกิเลสมาทางตาทางหู นะ ทางกาย สัมผัสหรือมองเห็น มาสู่ใจหมดมา สู่ใจแล้วก็ปรุงตามไป ปรุงตามไปอยากได้นี่ ยังไง ยิ่งเป็นพระนี่เขาสอนให้ห้ามไม่ได้ห้ามใจ นะ ถึงจะไปสอน เป็น เขาเรียกว่าเป็นอาจารย์สอนธรรมะ ต้องปฏิบัติให้ได้ ปฏิบัติทำปฏิบัติใจให้ได้ด้วย นะไม่อยาก หมายถึงใจนี่ไม่ไปไม่ปรุง นะ มาสอนลงที่ใจว่าอย่าไปอยากอย่าไปโลภอย่าไปหลง แต่ให้มี ที่กายมันจะใช้นี่นะ เพื่อรักษากายนะแต่แม้มันมากเกินไม่ให้มันมีของ เกิน นะนี่สำหรับพระสงฆ์เห็นไหม ให้พอกับ พอดีกับตัวกับสงฆ์กับสถานะ นะอย่างถ้าคนที่เรียนแล้วพระพุทธเจ้าคำสอนศาสนาสอนพระ สอนโยมก็ต่างกันพระกับโยมนี่ต่างกัน โยมไม่มีศีลห้าหา อยากพอดีนะ โลภก็พอดีนะโลภเกินเดี๋ยวก็จะเป็นทุกข์ นะ แต่สำหรับพระนี่ ให้ตัดใจให้ได้นะไม่ใช่ตัดที่ปาก ตัดใจ นะตัดที่ใจให้ได้ด้วยนะเหมือนเราเห็นอะไรนี่เราอยากได้ไหมนี่ ถ้าอยากได้อย่างที่เราเป็นพระนี่เราควรได้แค่ไหนนะ เราต้องทำให้ได้ นะเพื่อ ศาสนานะ เพราะว่าถ้าเราทำตัดใจได้มันก็พอ พอแล้วแค่นี้เราพอมีพอกินพอใช้ไม่ลำบากไม่ขัดสน ไม่ฟุ่มเฟือย อยู่กับสถานะนะ พอที่จะ พอเป็นผู้สละนี่อย่างพระสงฆ์สละความสบาย นะทำไมต้องสละ ก็เพราะว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนให้เรา ปล่อยวาง ว่างไม่ไหน เมื่อใจเราว่าง ใจเราสงบเราก็จะเห็นว่าเรา ภายในเราเนี่ยมันไม่อยากนะ ตายอะไรบ้างเกินไปมันก็ สละทิ้งถ้ามันเกินมากไปมีมากไปมันก็ ให้คนอื่นไปนะจะไม่เอาไม่รับไว้นะ เพราะว่ามันคือการปล่อยของมากออกนะเพราะว่ามาบวช มาเรียนมาศึกษา และก็ให้เข้าใจ นะ เมื่อเราเข้าใจเราก็เลย วางนะเมื่อเห็นคนอื่นนะเห็นเรื่องราวมากมายเกิดปัญหา นะ ที่มันดังปัจจุบันเรื่องพระเรื่องเจ้านี่ ก็ไม่เป็นธรรมดาพระบางองค์ที่ตัดไม่ได้ก็เป็นธรรมดานะ เพราะว่าใจมันตัดไม่ได้เขาก็เลยมีกิเลสมีตัณหาก็เป็นธรรมดา นะธรรมดาที่ว่าบางคนบางองค์นะตัดใจไม่ได้นั่น ก็เป็นเรื่องของคนของใจนะ แต่คำสอนจริงๆเขาก็สอนให้เราดูใจ ไม่ต้องไปว่าใครไม่ต้องไปว่าเขาแค่รู้ว่า ตัดใจไม่ได้กับกิเลสนะ ก็เลยมี มาทดสอบใจ นะทดสอบใจถ้าเราตัดใจไม่ได้เราก็จะ เสียหายนะ จะยึดมั่นนะเพราะใจมันเกิดยึดถือยึดมั่นเป็น ของรักของชอบ ของเป็นความสุขนะมันก็จะ ไม่อยาก ทิ้งไม่อยากสละ นั่นก็เป็น ใจที่ตัดไม่ได้ก็เป็นธรรมดาอีกนะเพราะว่าไม่ใช่ พอมาบวชแล้วมันจะตัดได้ทีเดียวนะเขาก็เลยต้องมาฝึก นะมาฝึกใจคือบอกมาปฏิบัติธรรมมาฝึกใจดูใจ อย่างของพระนี่มากหน่อย เพราะจะเป็นเขาเรียกว่า ยิ่งไปสอน นะไปสอนไปธรรมะไป เอาไปพูดเอาไปบอกนะ ก็ดูตัวเราดูใจเรานะมันดูลึก เพราะว่าไม่มีใครเห็น เราจะเห็นว่าสิ่งที่เขาเอามาให้เนี่ย มันเกินมันมากมันเกินไปกับเราเราจะทิ้ง ให้สละออกไปได้ไหมแต่นี้เราก็ดูใจเราไป นะดูอยู่ที่ใจเราลึกๆของเรานี่แหละ ดูใจความชอบดูอารมณ์ดูความ อารมณ์ต่างๆของเรานี่แล้วก็ดูนั่งดูไปนี่วันนี้ก็มี อารมณ์ร้อนอารมณ์เบื่ออะไรแบบนี้เราก็นั่งดูไปนะรู้ทันมัน เพราะเรายังไม่ได้เป็นอรหันต์ บวชบางคนมันไม่ใช่ว่าสละได้นะ ถึงบางคนเรียนมากจบมามากจบมาสูงก็ สำหรับบางคนก็ ใจยังไม่ออกไม่ละไม่วางได้นะไม่ตัดไม่สละได้ไม่ชนะมันได้มันก็โดนครอบงำเป็นธรรมดา อย่าไปว่าเขา เอาตัวเราให้รอด ดูใจดูจิตของเราไปเรื่อยๆอย่าไปว่าใคร นะเราก็ไม่รู้ใครเป็นอย่างไรนะ หน้าอย่างในใจอย่างหนึ่งนะ เราก็เลยฝึกจิตฝึกใจไปเรื่อยๆดูว่าใจเราเนี่ย มันเป็นอย่างไรวันนี้นะได้รับของมาดีใจไหมพอใจไหม บางคนของเยอะก็ดีใจนะใจพอง ใจรู้สึกว่ามันบานมันเบ่งมันบานเพราะยินดีนะของ นะ ก็ดูไปอย่างนั้นนะ ยินดีเฉยๆนะ ได้รับมาก็เราได้ใช้เป็นประโยชน์นะ คนปฏิบัติไปอย่างนี้ก็เห็น นะเห็นเมื่อเห็นธรรมะก็เข้าใจศาสนาศาสนานี่ก็สอนเรื่องอะไร เขาต้องปฏิบัติเขาเรียกว่าปฏิบัติดูใจของเราไปนั่นนะนั่นคือคำว่าปฏิบัติ นะปฏิปทาความ เป็นในกายและในใจ นะ ใจมันไปชอบนี่มันไม่ขาดนะวันหนึ่งมันก็เพลี่ยงพล้ำ นะ มาที่ตอนนี้กำลังดังเยอะ นะเป็นข่าว บางคนก็เสื่อมศรัทธานะที่จริงมันไม่ใช่นะ คำสอนนี่ถ้าใครทำได้ ก็ทำให้ผู้นั้นเจริญนะ แต่ถ้าใครเจริญไม่จริงก็ไปไม่ถึง นะมันก็จะตกมันก็จะหล่นมันก็จะ เพลี่ยงพล้ำก็เป็นธรรมดานะ เห็นไหม บางคนก็หลงในลาภในยศนะหลงในรูปหลงใน สิ่งที่มันมาล่อ นะคนพุทธศาสนาคำสอนของพุทธ พราหมณ์ก็มีศาสนาพราหมณ์ก็สอน ให้ศรัทธา นะใน ต่อพระเจ้านะต่อ เทพเทวดาอินทร์พรหมนะ แต่ศาสนาพุทธ สอนให้เราศรัทธาต่อตัวเองให้ปฏิบัติ ให้ เราเนี่ยทำความดี อยู่ที่ตัวเรา นะนั่นคือศาสนาพุทธพุทธศาสนา แต่ถ้าศาสนาพราหมณ์ สอนให้บูชาเทพเทวดาที่อยู่เบื้องบน เราก็จะบูชานึกถึงว่าเทพจะบันดาลนั่นคือ ศาสนาพราหมณ์ แต่ศาสนาพุทธนี่สอนให้เรา อดทนต่อความลำบาก นะถ้าลำบากแล้วก็ต้องอดทน แต่ถ้าเรา ได้ รู้จักมรรค มีองค์8ก่อนเราก็จะไม่ลำบาก คือเราจะไม่ ประมาทกับชีวิต เราจะรู้ดีรู้ชั่วเราจะฟังคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นถ้าคนรู้จักมรรคก่อน แต่คนเรามันไม่รู้จักมรรคก่อนมันจะรู้จักแต่ความอยากของเราก่อนรู้จักกิเลสของเราก่อน เราอยากอะไรเราก็ไป เนี่ยคนเราเกิดมาถึงเนี่ยนะ ยังไม่รู้จักศาสนาไม่รู้จักพุทธศาสนา รู้จักแต่ว่าเราอยาก รู้จักกิเลสของเรารู้จักสังคมว่าเขาตอนนี้ เขาเป็นอย่างไรนะสังคมมัน อะไรที่มาใหม่นะทันสมัยเราก็ไปหาสิ่งนั้น อยากได้ของใหม่ๆโดยที่ไม่รู้จักตัวเอง นะไม่รู้จักว่าเรานี่ควรพอไหมสิ่งที่จะทำเนี่ย รู้จักคุณค่าตัวเองมี อะไรบ้างที่อยากได้นะเราทำได้ไหม นี่เราไม่รู้จักเราไม่ยับยั้ง เราก็จะหลง ไปกับสังคม เห็นเขามีเราก็อยากมี โดยที่เราไม่รู้ว่าเราเนี่ย มีต้นทุนเท่านี้เราจะไปมีเหมือนเขายังไม่ได้เราต้องรู้จักตัวเองก่อน เราจะต้องสร้างฐานสร้างทุนของตัวเองก่อนให้รู้จักตัวเองตรงนี้ก่อน สถานะ ที่บ้านที่เรือนของเราเราควรจะมีแค่ไหนเราก็ต้องนี่คือสติ นี่คือมรรคมีองค์แปดที่ พระพุทธเจ้าสอนทั้งคนฆราวาสจนนักบวชก็สอนมากขึ้นไปอีก แต่เราไม่เคยหา เราเรียนหนังสือจบให้สูงแล้วจะทำงานหาเงิน เพื่อจะ มาอยาก และก็เอาไว้ได้ ให้มีหน้ามีตาเราต้องการอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเราเข้าวัดตั้งแต่ตอนเด็ก เรียนหนังสือด้วย เรียน พุทธศาสนาคือพุทธศาสนานี่คือ ให้เรารู้จัก ตัวเรา ฐานบ้านเรามีแค่ไหนเราจะทำอะไรได้ นะเราอย่าไปอยากเหมือนคนที่เขาร่ำเขารวยนะเขามีเงินเยอะ เราต้องรู้จัก นะ วิชานี้วิชาในการใช้ชีวิต เราทำงานอดทนขยัน นะ บางคนกิเลสมาเข้าหัวเข้าใจเต็มปิดหูปิดตานะอยาก ของดีของไม่ดีนี่รู้แต่ตัดใจไม่ได้บางคนก็ คิดว่ามันเป็นของดี นะ สิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นของดี นั่นบางคนเนี่ยนะบวชแล้วก็ยังไม่ได้คิดพิจารณา ตัดใจไม่ได้นะ รู้ว่ามันไม่ดีไปใครก็ไม่ชอบเลยนะ บางทีทำให้ชีวิตเรานี่ ไม่ดีลุ่มลุ่มดอนดอนนะ ในบางคน มีครอบครัวเกิดมานะ สถานะของครอบครัวเป็นอย่างไร นี่ อันนี้คือการรู้จักตัวเองเบื้องต้นก่อนนะ แต่บางคนไม่เคยรู้จักไม่ยอมรับตัวเองเบื้องต้นของเราชีวิตครอบครัวของเราเนี่ยเป็นอย่างไร เราควรจะทำอย่างไร อยากได้ มีบ้านมีรถเราต้องเก็บเงินนะดูครอบครัวพื้นฐานของเรา จะมีคนคอยช่วยเราได้ไหมข้างหลังพ่อแม่เราช่วยเราได้ไหม เราก็ต้องรู้จักตัวเอง ไม่ได้เราก็ต้องตั้งใจเรียนนะก็ที่เรียกว่า ทำตัวเองให้ดีเรียนหนังสือให้อดทน นั่นคือการใช้ชีวิต ของฆราวาส ต้องชนะใจให้ได้นี่เราไม่ได้สู้กับใครสู้กับใจเนี่ยมัน โอ้สังคมเพื่อนบ้างบางที นะเขามีเราก็อยากมีเห็นเพื่อนมีรุ่นเดียวกันมีเราก็อยากมีด้วย นั่นเพื่อนมันโชคดีนะมันเกิด ที่มีพ่อแม่รวยเราก็เกิด ถึงไม่รวยเราก็มีพ่อแม่นะดูแลรักเรา เข้าใจเรานะ แต่เราก็สามารถเป็นคนดีได้นะบางคนเกิดมาพ่อแม่ไม่มี ต่างกันไปอีก นี่คือฐานนี่คือสถานะของตัวเรา เราก็ต้องรู้จัก และต้องปรับตัว ปรับตัวปรับใจให้ได้ นั่น เห็นไหมถ้าเราได้เรียน หลักธรรมะ ศาสนาพุทธพุทธศาสนาสอนให้รู้จัก ไม่ไปทำร้ายคนอื่น นะคำพูดไม่ดีก็ไม่ให้ว่าเขาเห็นไหม ในศีลห้าข้อนะคำพูด ว่าเขาก็ไม่ดีนะ ไปใส่ร้ายหรือความจริงเขาไม่พูดเขาไม่ดีก็ เขาไม่เป็นคนไม่ดีก็จริง แต่คนเราก็ไม่พูดบางทีเขาผิดพลาดได้เราก็เคยผิดพลาด นะไม่มีใครเกิดมาชาตินี้ไม่ผิดไม่พลาดหรอก เขาพลาดแล้วอย่าไปว่าเขา นี่บางคนพอคนนั้นไม่ดีได้ที่ได้ทางเอาเลยใส่เต็มที่ นี่ก็ไม่ก็ศีลห้าข้อนี่ก็ไม่ได้แล้ว นะ แต่คนเรามันชอบ มันได้ทาง ที่จะ เหยียบย่ำคนอื่นนี่เอาเลยทีนี้ นะ รู้สึกว่าไอ้คนนั้นมันไม่ดีมันได้เราว่าแล้วก็สะใจแต่สำหรับบางคน ชอบมีความสุข นะรู้สึกว่า มันไม่ดีแต่ว่า แต่บางคนก็ว่าเขาเตือนเขาหวังดีก็มีอีกนะเราก็ต้องเห็นไหม มีสองด้านหมดเลย บางทีที่เขาว่าเขาก็เตือนเขาสะกิดเขาเตือนให้มีสติก็มีบางคนหวังดีนะที่เขาเตือนเขาว่า แต่บางคนว่าเพื่อเหยียบย่ำก็มีอีกนะ เห็นไหม เหมือนกันเพื่อนพลาดก็อย่าไปว่าอย่าไปซ้ำเติมหรืออย่าไปประจานอย่าไปประนามเขามากนะ เพราะศีลใน5ข้อนี้ เราก็ไม่ได้ นะ ไปทำร้ายด้วยวาจา นะถึงจะจริงก็ ให้อภัยอดงดโทษไปนะ อันนั้นสำหรับฆราวาสคือจะเป็นพระเป็นอะไรก็ช่างนะ ศาสนาคือคำสอน สำคัญคือเราทำได้ไหม นะ มันไม่ใช่เสื่อม คนทำไม่ได้มันเป็นเสื่อมของคนนะเสื่อมของการกระทำนิสัยของคนเอง ในศาสนาพุทธสอนให้เรา ปรับตัวปรับใจพัฒนาจิตพัฒนาใจของเรานะ เราไม่ต้องอ้อนวอนใครแล้วถ้าเราทำได้นี่ เราก็จะเป็นคนดี แต่ถ้าเราทำไม่ได้ถึงเราจะอ้อนวอนเทวดาที่มีอยู่เขาก็ไม่มาช่วยเราได้ เพราะเราไม่ทำเขาก็อยากช่วยนะ เหมือนเราอยากช่วยลูกเรานี่แหละถ้าเป็นคนเป็นพ่อเป็นแม่อยากให้ลูกไปเป็นคนดี บอกลูกให้ไปทำความดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ลูกไม่ทำ ก็เหมือนกับเทวดาเนี่ยถ้าเราอ้อนวอนแต่เราไม่ทำเนี่ย เทวดาก็ช่วยเราไม่ได้ แต่ถ้าเราทำด้วย มีทั้งความดีมีพลังนะ ก็จะมีเพื่อนที่ดีนะ ก็จะได้ก็เรียก ก็จะได้มีพลังงานพลังบุญจิตใจที่ดีนะ ก็จะเจอเพื่อนดี เจอกัลยาณมิตรที่ดี นะกัลยาณมิตรที่ดีก็เทวดาที่อยู่ในใจที่ดีๆนั่นนะ เขาเลยต้องใฝ่ฟ้า หาโอกาสของตัวเองที่จะทำความดี นะไม่ต้องไปอ้อนวอนใคร ถ้าเราทำเนี่ย พอเราทำได้ดีคนอื่นเขาจะมา เขาเห็นเขาก็จะชอบนะถึงไม่มีใครเห็นก็ไม่เป็นไร นะพระพุทธเจ้า ไม่ได้ต้องการว่า ใครจะมาเชื่อหรือไม่เชื่อนะ แต่เป็นคำสอนแล้วใครเอาไปทำนะ ปฏิบัติได้ทำได้นะเขาจะได้กับผู้นั้นเองนะ พระพุทธเจ้าเป็นแค่ คนบอกทาง นะใครไม่ทำก็เป็นเรื่องของเขาแล้ว หน้าที่ก็คือบอก เหมือนคำสอนมี ไม่ไปศึกษาบางคนไม่ต้องศึกษาเขามาบอกถึงที่แล้วก็ยังไม่ทำพอไม่ทำก็ ชีวิตก็ไม่เจริญ ก็ไม่รู้จะหาอะไรที่จะมันเจริญเพราะว่าได้ทำไปแต่สิ่งที่ไม่ดี นะ ไอ้นี่ อันนี้พูดสั้นๆย่อให้สั้นที่สุดนะ สรุปก็คือคำสอนนี่ ถ้าเราทำได้ก็ไม่เสื่อมตัวเรานะแต่คำสอนไม่เคยเสื่อมนะมันเป็นอมตะ ถ้าจิตใจเราทำได้จิตเราก็เป็นอมตะ นะ อยู่เหนือ ความแก่ความตายนะอยู่เหนือเวรเหนือกรรม นะอ่ะวันนี้ก็พอเป็นแนวคิดข้อคิดนะสมัยปัจจุบันนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะได้กรวดน้ำแผ่เมตตานะ